สวัสดีทุกคนครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาลบพื้นหลังสีดำกันครับ จากคลิปแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นแบบนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่านะครับทำในโปรแกรม Premiere Pro ครับ จะทำไงไปดูกันเลย อ่ะตอนนี้ก็อยู่ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดทุกคนมี footage ที่ต้องการจะใช้นะครับ แล้วอยากจะใส่เอฟเฟกต์ที่มันมีพื้นหลังสีดำอาทิเช่นเอฟเฟกต์นี้ครับ นี่ เห็นไหมพื้นหลังเป็นสีดำนะครับ ไม่สามารถใช้งานกันได้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดเป็นพื้นสีเขียวเนี่ย เราก็จะใช้เอฟเฟกต์ Ultra Key ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา Ultra Key มาใส่ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่สามารถลบพื้นหลังได้นะครับ เนี่ยมันลบไม่ได้นะครับเอฟเฟกต์ Ultra Key จะใช้สำหรับลบพื้นสีเขียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะลบพื้นหลังสีดำล่ะทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่กดคลิกที่คลิปวิดีโอครับ มาที่ Effect Control จากนั้นนะครับ มาที่ Opacity ตรงคำว่า Blend Mode ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจาก Normal ครับ เป็น Screen ครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะสามารถใช้วิดีโอที่มีพื้นหลังสีดำเป็นเอฟเฟกต์ได้แบบนี้เลยครับผมแจ่มแมวมากนะครับแจ่มแมวมากนะครับสำหรับใครที่มีวิดีโอพื้นหลังสีดำเยอะๆนะครับแล้วไม่รู้ว่ามันจะลบพื้นหลังสีดำได้ยังไงก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับวันนี้ลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะครับความรู้ดีๆแบบนี้มีอีกในช่องนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับผมจัดเป็น playlist ไว้แล้วนะครับเจอกันครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายครับ